หลังจากที่เราแพ้อาร์เซนอลนะครับผมในเกมที่ผ่านมานะครับผมเข้าสู่เดือนถัดไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่เรียกว่ายอดเยี่ยมของแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับผมก็มีผลงานดีๆเนี่ยหลายเกมเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเกมแรกนะครับผมโดยการเอาชนะคริสตัลพาเลซผ่านเข้ารอบต่อไปในศึกคาราบาวคัพนั่นเองครับแน่นอนว่าแบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรครับก็ต้องไปดวลกันถึงจุดโทษอีกแล้วครับสุดท้ายเนี่ยแคทเปอร์ชไมเคิลก็มาเซฟได้ในลูกสุดท้ายพอดีครับเป็น sudden death และก็ทำให้ฝั่งของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ได้ไปต่อครับในคาราบาวครับหลังจากนั้นเนี่ยกลับมาเล่นที่ลีกครับเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลครับไม่รู้อะไรเข้าสิงครับโอ้ถล่มไป 5-0 ครับทุกคนถือว่าเป็นฟอร์มที่โคตรจะสุดเหมือนกันนะดูจะเป็นทีมที่ลิเวอร์พูลแพ้ทางพอสมควรนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เจอกันแบล็กเบิร์นก็สามารถเอาชนะได้และหลังจากนั้นนะครับผมก็บุกไปเยือนแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับเสมอออกมาได้1-1นั่นเองครับ ก็ถือว่าในเดือนนี้นะครับผมแข่งทั้งหมด5เกมครับเราชนะไปถึง4ครับเสมอไป1และไม่แพ้ใครครับเดือนหน้าเข้าสู่เดือนธันวาคมครับเราจะเจอด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับนอตติงแฮมฟอเรสต์คริสตัลพาเลซครับเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและก็ลีกคัพกับลีดยูไนเต็ดนั่นเองนอกจากนี้นะครับผมสถิติของอันเดซิวาค่อนข้างเฉียบนะครับผมก็ลงเล่นให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ยิงกระหน่ำกระจัดกระจายเลยครับและก็มีสถิติการเล่นที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะก็ถือว่าเป็นตัวแบกของทีมเต็มตัวแล้วนะครับทางด้านของอันเดซิวาสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10% แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม แน่นอนครับตอนนี้เนี่ยปัญหาของทีมเนี่ยมีเหมือนกันนะครับหลังจากที่เล่นมาเกือบครึ่งฤดูกาลครับปัญหา morale ของนักเตะครับมีนักเตะกลุ่มใหญ่ๆเลยที่ไม่ค่อยพอใจส่วนมากจะเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามครับและก็เป็นตัวจริงในยุคของแชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับก็เริ่มต้นด้วยคาลัมบิชเช่นนะแน่นอนครับต้นฤดูกาลทุกคนรู้แล้วนะครับแซมกาลาเกอร์นะครับผมเรนฮาร์ดี้ครับเจนกิฟสันแล้วก็เฮเดนคาร์เตอร์ครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เป็นนักเตะตัวหลักในปีที่แล้วก็คือบริชเชนกาลาเกอร์ฮาร์ดี้กิฟสันแล้วก็คาร์เตอร์ปีนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันค่อนข้างที่จะมาตรฐานสูงกว่าปีที่แล้วนะครับการที่เขาโดน drop ไปเป็นตัวสำรองก็ไม่แปลกนะล่าสุดครับโอ้เราประกาศขายเฮเดนคาร์เตอร์ครับไบรตันนะครับยื่นซื้อมันเลยครับที่ 4.8M ครับโอ้โหถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเหมือนกันนะเฮเดนคาร์เตอร์ครับเราจะขอโก่งไปที่ 5,500,000 ปอนด์ครับทุกคน ผมว่าไบรตันถ้าเขาอยากได้จริงผมว่าเขาต้องยอมที่จะจ่ายให้เรานะฮะดูซิว่าฝั่งของไบรตันจะโอเคหรือเปล่าไบรตันบอกว่าแหม เขาไม่คิดว่าราคา5 ล้าน 5เป็นราคาที่โอเคนะเขาขอต่อรองกลับมาเป็น4 ล้าน 8 แสนนะ5 ล้าน 2 แสนปอนด์ครับทุกคน บวกกับ sell on clause ที่ 5% ครับเอาละฮะดูซิว่าไบรตันจะว่าอย่างไรครับเป็นการยื่นครั้งที่ 2 เรียบร้อยครับเอาแล้วเฮเดนคาร์เตอร์ จากอดีตกัปตันทีมครับตอนนี้ก็ไม่มีที่ลงจริงครับเพราะว่าทีมเซตกองหลังเราลงตัวมากๆครับไม่อยากเปลี่ยนอะไรมากมายสุดท้ายเนี่ยแยกย้ายกันดีที่สุดครับและก็ดีลที่2ครับครัมบิชเช่นครับแบ็คขวาที่น่าจะแย่งตัวจริงลำบากครับทุกคนเราก็จะปล่อยขายแล้วกันนะครับผมด้วยราคานะครับตอนนี้เกตาเฟ่ยื่นมาค่อนข้างที่จะค่อนข้าง max เลยนะ 2.3M นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต่อรองครับขายเลยเรียบร้อยครับ2ดีลนี้ก็หวังว่าน่าจะปิดดีลให้ได้นะครับผมแล้วก็เอาเงินตรงนี้เนี่ยมาหานักเตะนะครับที่พร้อมไปสำรอง เอาละครับผมเดินหน้าเข้าสู่เกมกับเชลซีครับทุกคนวันนี้เราเปิดบ้านนะแน่นอนว่าแบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งครับแพ้ยากมากๆนะตอนนี้ครับเชลซีอยู่อันดับที่2ของตารางครับฟอร์มเขาดีมากครับทุกคนซึ่งเชลซีวันนี้นะครับผมจะมาระบบ 4-2-3-1 แผนเดียวกับเรานะและวันนี้เราจะไม่เล่นหลัง 5 นะทุกคนเราจะใช้ 4-2-3-1 สู้แล้วเล่นที่บ้านเอาให้หนักที่สุดนะแน่นอนว่าเชลซีก็ถือว่ามีตัวนักเตะที่ดีกว่าเรา11ตัวจริงครับกับเชลซีครับก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายครับสมอดิกยังได้คงครองในตำแหน่งปีกขวาเหมือนเดิมครับทั้งๆที่มีเรียมเพนและก็ฟาคุนโดบีซี่นะเพราะว่าสมอดิกเนี่ยพี่แกเป็น Player of the Month ประจำเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาอันนี้ก็ต้อง drop เขาลำบากจริงๆนะแล้ววันนี้เราจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับถือว่าเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากครับที่อีวูดพาร์คเป็นเชลซีผู้มาเยือนครับที่จะได้ครองเกม เริ่มก่อนครับทุกคนเอาละครับผลงานล่าสุดเนี่ยคือเสมอกับทางด้านของแมนยูเต็ดแล้วก็ชนะลิเวอร์พูลมา 5-0 ครับถล่มทลายของหนีมาสวยๆแล้วสมอดิกออกซ้ายไปได้ดิแล้วนากามุระแตะช้าครับคุสโตจัดเลยและจะสวนกลับจังหวะนี้ได้จอห์นโจนส์คืนหลังไปเลยครับเอาแล้วเฮซุวาฝากต่อมาที่นากามูระครับโอ้สายจี๊ดอยู่แล้วนากามูระจะวิ่ง speed มากามูระจี้จี้แล้วมูระฝากย้อนกลับมาบักลี่เข้าปั่นขวา มันกดไม่ลงครับเจาะเชลซียากเหมือนกันนะเพราะว่าแผง back four ยืนกันค่อนข้างแน่นนะเราต้องถ่ายออกมาครับนอกกรอบเขตโทษแล้วหาโอกาสยิงไกล มโยคานครับไปเองแล้วมโยคานกดเองจังหวะนี้โอซานเชสแล้วหักย้อนกลับมาติดคูคูเรยาโอ้โห แม่นักเตะของแบ็คเบิร์นนี่มีแกยิงไกลดีกันเยอะมากทุกคน คือวันนี้เนี่ยยิงไกลใส่เชลซีแล้วผมเลยยิงดีมากครับผมเกือบไปครับนะมาได้ครับโอ้โหมา one way แล้วจังหวะนี้ออกมา บยอคานหลุดเข้ามาด้านในบยอคานหักเข้ามาฝากมาจังหวะนี้ยิงโอ้โห โล่งๆเลยกองซาลาซา โอ้โหแบ็คเบิร์นนี่มาเป็นชุดครับโอ้โหเล่นเป็นทีมใหญ่เลยแบ็คเบิร์นตอนนี้ เอาแทงช่องนี้มาสวยมากแล้วอัลโบโรโบยาเข้ามาด้านในโบยาจังหวะนี้สุดท้ายบาลาดปั๊ม ยังไม่พลาดครับแล้วฝากมาด้านใน มาที่อเดซิวาออกขวาไปที่ซาลาซาเลี้ยงออกวงนอกหักคอที่สมอดิกหลุดขึ้นมาแซมมี่สมอดิกจังหวะนี้ยิงแล้วโอ้โหซานเชสแกขวาง โอ้ดีมากครับคือยิงเสาแรกเสาสองเนี่ยพี่แกอ้าขาอ้าแขนไม่หมดนะดูครับซานเชส โอ้โหดูครับพี่แกเอาตัวเข้าแลกเลยนะ เชลซีจังหวะสวนอันตรายครับแล้วสเตอร์ลิงเอา speed ขึ้นมาจังหวะนี้ถึงหรือเปล่าสเตอร์ลิงหลุดขึ้นมาด้านในแล้วโอ้โหได้ชอนโจนมาช่วยโอ้โหตัวเสียเป้นี่คือ พรวดไปแล้วครับโอ้โหแต่ว่า 1-1 กับเซอร์ลิงก็ อันตรายแล้ว แต่ชอนโจนฝากเข้าวงในมาสวยแซมมี่สมอดิกตัดเข้ามาสมอดิกยังยิงไม่ได้ครับคล่องเกินฝากมาที่ซูเลมานาแล้วซ้ายกดเจ้านี้ซูเลมานาเอามงทิ้งมาได้ ปั๊มจอยสองครับซูเลมานาเก็บมาเซอร์ลิง speed แล้วหนีเดชอนโจนมาได้สเตอร์ลิงดึงเข้ามาโอ้โหเดชอนโจนพี่แกลงมาซ้อนดีมากครับ และได้สวนกลับจากแซมมี่สมอดิกฝากเข้าด้านในสมอดิกครับโอ้เติมขวาไปสวยๆจังหวะนี้สมอดิกกระโดดเข้ามาเดซิวา หมุนเข้ามาด้านในฝากต่อมาซาซายิงตามได้โอ้โหสวยมาก โอ้โหลูกนี้สวยเลยครับโอ้จังหวะสวนกลับ ของแบ็กเบิร์นโรเวอร์เชลซีเอากันไม่อยู่ครับวันนี้เนี่ยแบ็กเบิร์นสิ่งที่สำคัญเลยคือพอเสียแล้วตามแล้วเอาได้ตลอดครับ โอ้ซิลวาลูกนี้จ่ายมาเหนือมากๆแล้วดูซาลาซายิงดีมากครับด้านของ โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยก็สุดปัญญาจะช่วยจริงๆครับยิงตามน้ำไปเลยครับยิงดีมากครับ และ 1-0 จากแบ็กเบิร์นไปเลย โอ้โหครึ่งหลังนี่ดุดันกว่าครึ่งแรกครับด้านของโค้ชพัน เปลี่ยน2ครับแซมมี่สมอดิกครับโดนช็อตเป็นฟาคุนโดไปยิซี่ครับแล้วก็ชิมอิโรบุนัมครับลงมาแทนบัคลี่ อะไรครับผมก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเหมือนกันเลยครับด้านของเชลซีเขาเปลี่ยนไปแล้ว ครับสาดโด่งขึ้นมา เอาจังหวะนี้แจ็คสันทำได้ดีแล้วหลุดขึ้นมาแจ็คสันโอ้โหเหลือเชื่อ โอ้โหจังหวะนี้อะไรครับเนี่ย เชลซีวางยาวมาแล้วตัวเซเบ้ครับเหมือนพลาดแล้วปูทำไมขึ้น มึงวิ่งออกมาไม่ได้หรือว่าเป็นอะไรเนี่ยโอ้ โหยืนนิ่งไปตะลุงเลยมึงเอ้ยโอ้โห 1-1 เลยอย่างนี้ เอาแล้วโอ้โห85 ที โอ้มาเจอลูกแปลกๆอีกแล้วครับ เรียมเพนและเดซิวาฝากมาที่เรียมเพนเอาแล้วเด็กดาวรุ่งของเราตะลุยขึ้นมาแล้วเข้ามาจังหวะนี้ยิงเอ้ยโอ้โหซานเชส what the fuck เซฟยังไงวะเนี่ยฟาคุนโดครับเตะมุมมาเปิด cross ไปโด่งๆจังหวะนี้มงเช็ดออกมา จังหวะที่2เก็บได้ที่ตัวเซเบ้เอาแล้วฟาคุนโดจี้ฝากเข้ามาแล้วชิง 1-2 มาสวยๆฟาคุนโดตบเข้ามาแล้วเรียบร้อยโอ้โห จุดตายครับของแบ็คเบิร์น โอ้แบ็คเบิร์นเกมรับพลาดอย่างมหันต์ในช่วง5ที่สุดท้ายและตัวเซเบ้เนี่ยเป็นการพลาดด้วยนะ แล้วกลายเป็นแบ็คเบิร์นเนี่ยโอ้โหเอาคืนจนได้ครับจากการ open play ที่สวยงามมาก อูจังหวะนี้เคาะ 1-2 กันเรียมเพนกับฟาคุนโดครับแล้วดูครับเดซิวาพี่แกเข้าฮอสดีมาก นึกว่าจะได้1แต้มจากบ้านครับโอ้โหนี่คือมันบัฟในบ้านชัดๆครับ โอ้โหเวลาเหลือน้อยเท่าไหร่ไม่สนครับมีโอกาส comeback หมดเลยจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ครับ3นาทีครบแล้วจานครบแล้วจานแล้วจังหวะนี้ปั๊มสุเลมาน่า เรียบร้อยครับโอ้โหแบ็กเบิร์น ไม่ตายจริงครับโอ้ส่วนเชลซีวันนี้เนี่ยเกือบจะได้ดวงแล้วนะไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดพลาดของการสื่อสารหรือเปล่าเพราะว่าจังหวะเข้าดูแปลกๆนะเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันแต่เอาเป็นว่าเชลซีเกือบได้ดวงแล้วนะได้ตีเสมอมาแต่ว่าแบ็กเบิร์นไม่ยอมทุกคนเอาคืนเป็น 2-1 เลยนาทีที่ 90 ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง 35 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 159 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย ไปติดต่อกันได้ที่เพจแอป True ถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium 7 วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ และการที่เราชนะเชลซีครับทำให้เราขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงครับโอ้โหเหลือเชื่อนะปีนี้จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไม่ได้เป็นแค่แบ็คเบิร์นนะฮะคือแอสตันวิลล่าก็มาครับทุกคนทีมเล็กๆ ปีนี้ดูจะดีนะครับดูจะดีกว่าทีมยักษ์ใหญ่ที่ยังสตาร์ทเครื่องกันได้ไม่ดีเท่าไหร่นะแน่นอนครับว่าแต่ว่าก็ต้องดูระยะยาวเพราะนี่คือครึ่งฤดูกาลเท่านั้นทุกคนยังมีเวลาอีกเยอะครับที่สามารถขึ้นขึ้นลงลงได้กันเสมอส่วน 17 เกมแรกครับก็เป็นเบอร์ลี่รีดยูเต็ดและก็บอร์นมัดนะครับที่ฟอร์มย่ำแย่มากรีดยูเต็ดเนี่ยเราต้องเจอกับเขาต่อในเกมถัดไปในศึกคาราบาวคัพนะครับผมว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะเพราะว่ารีดอยู่ในฟอร์มที่แย่มากครับ และในเกมคาราบาวคัพกับรีดยูเต็ดครับแน่นอนว่าในความที่รีดยูเต็ดฟอร์มไม่ดีครับเราก็สามารถผ่านเข้าไปได้อีกหนึ่งรอบครับแต่ว่าก็ไม่ง่ายครับทุกคนก็ไปลากกันยาวถึงดวลจุดโทษเหมือนเดิมครับและก็เป็นแบ็กเบิร์นโรเวอร์ที่ดูจะแม่นเป้ามากกว่าครับ1เซฟของชไมเคิลครับและก็ยิงปิดท้ายโดยกัปตันทีมอย่าง ตัวเซเบ้ครับที่ลงมาในครึ่งหลังก็สามารถทำให้เราครับได้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าแห่งจุดโทษเลยนะเพราะว่าดวลกับใครนี่ก็ชนะหมดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วยังไม่แพ้เลยครับ ล่าสุดครับทางด้านของทีมชาติโปแลนด์นะครับผมเป็น1ใน3ทีมครับที่ ยื่นนะครับสัญญาให้เรา1ปีในการไปคุมโปแลนด์นะครับผมเข้าสู่รอบฟุตบอลยุโรปครับ 16 ทีมสุดท้ายให้ได้ครับทุกคน ซึ่งแน่นอนนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีทางด้านของยูเครนด้วยครับและก็มีทีมชาติโมร็อกโกครับ3ทีมชาติครับที่ยื่นสัญญาให้กับโค้ชพันธ์ครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเรายังโฟกัสกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยาวๆทุกคนก็ขอปฏิเสธหมดเลยละกันซิตี้ตอนนี้ครับอยู่อันดับที่ 5 ของตารางครับแต่ว่าฟอร์มการเล่น 5 เกมที่ผ่านมาทุกคนดูฮะไม่ธรรมดาโคตรๆครับเรียกว่า 5 เกมที่ผ่านมาเขาไม่แพ้ใครครับทุกคนชนะมาถึง 4 เสมอเพียงแค่ 1 ครับ และก็ 3 เกมที่ผ่านมาคือชนะรวดนะ แต่ว่าที่น่าสนใจทุกคนที่น่าสนใจเลยก็คือในรายของเซตกองหลังครับดาวคันเซโล เซกิโอ โกเมสครับ อานูมาติเนสครับแบ็ก3คนครับที่ได้ยืนเป็นเซตกองหลังให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับนี่อาจจะเป็นจุดดีและก็จุดอ่อนนะของเป๊ปเหมือนกัน ถ้าเกิดเราเอาแบบตัวใหญ่ๆไปตันนะไปชนผมว่าอานูมาติเนสชาวคานเซโลโกเมสน่าจะเล่นกับเราลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่ามีโรเบดิอาสเป็นกองหลังอาชีพเซนเตอร์เพียงคนเดียวเท่านั้นแหละครับ เกมส่งท้ายปีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้ถือว่าเราได้เปรียบหนึ่งอย่างครับก็คือเล่นที่บ้านครับแต่ว่าต้องต้อนรับการมาเยือนของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับกองหน้าที่เป็น top scorer ของพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นั่นเองครับเอาละเกมจะเริ่มเลยครับฝั่งของเจ้าบ้านครับ แบล็คเบิร์นโรเวอร์เขี่ยเริ่มแล้วครับ เราเล่นที่บ้านครับความมั่นใจจะต้องมีให้ได้มากที่สุดครับตัวสเปครับถ่ายมาครับทำได้ดีแล้วออมหลังมาสวยๆจังหวะนี้ ย้อนกลับมาให้ฟาวครับที่ เพโดคอนซาเวสครับโอ้พี่แกเข้าช้าไปหน่อยครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ปล่อยครับ กลับไปตั้งได้ไหมโกเมสครับกลับไปตั้งที่เอเดสันโอ้โหแล้วดูครับเขานิ่งด้วยแล้วเกมแดนหลังค่อนข้างชัวร์ครับ รูเบดิอาสช้าไปแล้วดูครับโมซาลาซาเก็บมาได้จังหวะนี้ซาลาซาฝากเข้ามาด้านในที่เอเดซิวาดึงฝากย้อนกลับมาแล้วแปติดบล็อกครับโอ้โหยังเก็บกันได้ สุเลมาน่า อิโดบนัม สายสุดไปครับที่มายอคาน หยอดเข้ามาจังหวะนี้ปั๊มแล้วซัมบอดี้ยิงโอ้โห เปิดใส่ก่อนเลยครับมาด้วยความดุดันอีกแล้วแบ็คเบิร์นเล่นที่บ้าน เกือบจะเป็นประตูขึ้นนำแล้วแล้วแมนซิตี้ต้องมาตั้งเซตเกมกันใหม่ครับ เอาแล้วดูครับช้าอีกแล้วโอเดซิวาฝากมานากามูระหยอดขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ซาลาซายิงเรียบร้อยโอ้โห แมนซิตี้รวนไปหมดครับเจอเกม กดดัน1-1ของแบ็คเบิร์นโรเวอร์ครับโอ้โหโค้ชพัน วันนี้เนี่ยสั่งให้ลูกทีมบีบแดนบนแบบตัวต่อตัวครับแล้วก็เอาจนได้ครับ อุนากามูระหยอดมาดีมากครับ โอ้โหหยอดมาแบบดีมากแล้วซาลาซามีแกพักก่อนด้วยครับ ไม่เล่นจังหวะแรกครับเอาชัวร์หัวในซอนเกือบเซฟได้นะแต่ก็ยังไม่ดีพอครับเรียบร้อยครับ 1-0 จากฝั่งโรดิโกซาลาซาครับ13 นาทีเท่านั้นครับแบ็คเบิร์นเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากฮะ อานูมาติเนสแทงเข้าตรงกลางมาบัลลาเสียบโอ้โหทั้งคนทั้งบอลแล้วโอ้โห จานให้ฟาวล์โอ้โหแต่ว่าก็น่าฟาวล์เหมือนกันนะเข้าหนักจริง รูเบเดียสแล้วแมนซิตี้เล่นสั้นๆครับเดียส โอ้แดนบนบีบกัน ฮาแลนด์คามาวิงก้า เจอบีบเร็วจังหวะนี้เอาอยู่ไหมโรดี้หักมาสวยๆแล้วโฟเดนกดโอ้โห อุต่อบอลดีมากครับแมนซิตี้เราหาบอลไม่เจอครับแมนซิตี้แล้วเขา ไม่เล่นฟรีคิกยาวด้วยครับต่อบอลสั้นๆแล้วดูครับโอ้โหเอากันไม่อยู่ครับโฟเดนนี่คมเหลือเกินครับจับปุ๊บแล้วกดด้วยขวาครับยิงคืนได้เหมือนกัน แล้วแมนซิตี้ไม่ยอมง่ายๆเลยครับจังหวะนี้เนี่ยไม่ชิดนะโดนเลยครับทางด้านของกองหลังแบ็คเบิร์น เอาแล้วโดนคืนกลับมาค่อนข้างเร็วเลยครับแมนซิตี้ ก็ประกาศให้เห็นแล้วว่าไม่ได้ง่ายๆครับแมนซิตี้ เราห้ามพลาดเลยครับเกมรับ1-1เราก็ถือว่าเสียเปรียบอยู่นะอย่างนี้ ซาลาซาย้อนกลับไป เซอร์โจโกเมส ฝากมา แล้วช่องนี้พาแลนฝากมาสวยเอาเรสปานโอ้โหชาวไมเคิลโอ้โหปรบมือให้เปิดไปเสาแรกครับจังหวะนี้เอาบอลตกลงพื้นซาซายังเคลียร์ที่ออกมาได้ครับแล้วมาถึงถูกคนด้วยสมอดิกฝาเข้าวงในมาที่ทีมโรบูดัม รอซ้ายไปจังหวะนี้นากามูระสปีดวนเข้ามาแล้วที่ซิลบาดึงจังหวะฝ่าเข้าด้านในหลุดมาสวยซาลาซาปานแล้วจังหวะนี้เซฟ กระดกกลับมาก็ติดบล็อกโอ้โห ว่ากันต่ออีก 45 นาทีในครึ่งหลังครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับครึ่งแรกเสมอกัน 1-1 นะฮะ ยังไปเร็วไม่ได้ต้องวนกลับมาตั้งกันที่แดนซ้ายครับแล้วซ้ายไปเอาสวยครับจังหวะนี้ แล้วจังหวะเดียวมาซาลาซา เจาะด้านซ้ายนะมาสวยๆจังหวะนี้ซูเลมาน่า ออกซ้ายไปแล้วนากามูระหยอดเข้าไปจังหวะนี้สบอดี้โอ้โหไม่ได้งานครับแล้วบอลมาครับเก็บได้ที่ตัวเซเบ้อาแล้วชิงจังหวะได้ดีกว่า แบ็กเบิร์นโรเวอร์จะเปลี่ยนแล้วแซมมี่สมอดิกครับโอ้โดนช็อตครับอิโรบุนามก็โดนช็อตนะเป็นการลาเกอร์ลงมาโอ้โหนี่อาจจะเป็นหน้าคู่นะใช้ความใหญ่ไปตันกับกองหลังมันที่อาจจะบอมแล้วอย่างนี้ฮะ เกมก็ตั้งกลับมารับใหม่ครับทางด้านของแบ็กเบิร์นโอ้แล้วแมนซิตี้ตามช่องดีมากครับดูฮะและดูเชื่อมกันได้หมดทุกรายจริงหากช่องนี้มาสวยๆแล้วยิงเสาแรกโอ้โหเกือบไปเดจอนโจน แล้วขึ้นมาสวยครับเปโดกองซาเวสเอาอันตรายจังหวะนี้เปโดกองซาเวสโอ้เอาไม่อยู่แล้วฮาแลนด์มองโอ้โหชาวไมเคิลโอ้โหเอาอยู่ ต้องชมว่าผู้จะมงไกลเหมือนกันอะไรครับนากามูระโดนช็อตเป็นฟากุนโดซองเรนเซนลงมาแทนบัลลาดครับโอ้ถือว่า อาจจะต้องการวางแม่นๆนะจากแดนหลังแล้ว ซิตี้หยอดเข้าไปเสาแรกมงเช็ดออกไป แล้วแก้ออกมาได้จังหวะนี้มีสวนกลับที่อเดซิวาเอาแล้วอเดซิวาสวนกลับรอเพื่อนเติมรอเพื่อนเติมม้วนกลับมาฝากให้ฟากุนโดเอาแล้ว speed มาฟากุนโด speed เร็วกว่าแล้วจังหวะนี้ฟากุนโดฝากตรงกลางมาที่กาลาเกอร์จับกาลาเกอร์ยิงเรียบโอ้โหกาลาเกอร์ โอ้เหลือเชื่อกาลาเกอร์นี่คือ super sub จริงๆครึ่งหลังเนี่ยโค้ชพันก็พยายามที่จะแก้จังหวะ เข้าทำให้ได้ครับแต่ว่าลูกโด่งไม่เป็นผลครับแต่ว่ากาลาเกอร์มาแผงฤทธิ์ในช่วงนาทีสุดท้าย
Well, they made this look so easy, didn't they?
ฟาคุนโดที่ลง มาใหม่แรงเยอะกว่ากองหลังแมนซิตี้แน่นอนครับจังหวะกระชากเลยดีและจังหวะนี้กาลาเกอร์หูเก๋าๆเลยครับเงยหน้ามองเห็นเอเดซอนจังหวะนี้ยิงสวนตัวครับยิงเรียดด้วยครับเอเดซอนก็คาดไม่ถึงเรียบร้อยไปเลยครับ 2-1 โอ้โหในบ้านแข็งแกร่งมากเอาแล้วโอ้โหแข็งแกร่งครับ จะจบยังไงครับ เอาแล้วทด3นาทีครับเอาให้อยู่ครับทางด้านของแบ็กเบิร์น เอาแล้วฮาแลนด์หยอดเข้ามาสาวสองไกลๆมงเช็ดออกไปแล้วเคลียร์ทิ้งมันซะเลยครับเรียบร้อยโอ้โห แมนซิตี้ครับเพลียงพล้ำครับแพ้นัดแรกครับทุกคนในรอบ5เกมที่ผ่านมาครับในบ้านของแบ็กเบิร์นโรเวอร์โอ้โหแข็งแกร่งมาก ถ้าเล่นในบ้านแบบนี้เนี่ยไม่เคยกลัวใครทุกคน เล่นแบบทีมใหญ่เลยนะในบ้านทุกคนแต่ว่านอกบ้านเนี่ยคนละเรื่องนะ นอกบ้านเนี่ยมีสะดุดแพ้สะดุดเสมอปกติแต่ว่าในบ้านเนี่ย คือแบบเล่นนี่คือทีมใหญ่เลยครับในด้านของแบ็กเบิร์น และก็เรียบร้อยครับตลาดนักเตะเปิดนะครับเฮเดนคาร์เตอร์กับคัลลัมบิชเชนก็จะเดินทางออกจากทีมครับทีนี้เนี่ย เราต้องเร่งเสริมเข้ามาเลยครับไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์ก็ดีหรือว่าอาจจะเป็นแบ็คขวาก็ได้ครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็อาจจะเป็น1 target เหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูว่าเราจะ เลือกตำแหน่งไหนก่อนเพราะว่าอันจริงก็สำคัญหมดทั้ง3ตำแหน่งเลย ล่าสุดครับในรายของไคลวอลเกอร์เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเหลือสัญญาน้อยกับบาร์เซโลนาใช่ไหมทุกคนแต่ว่าสิ่งที่ผมเสียดายคือผมอยากจะเอาไคลวอลเกอร์เนี่ยมาใช้นะตอนนี้เลยอ่ะโดยที่แบบ เราไม่ได้ต้องรอสิ้นปีทุกคนถ้าเกิดรอสิ้นปีเนี่ยนี่คือซีซั่นที่น่าจะ สุดท้ายของ FC 24 นะมันก็ไม่ได้เล่นต่อในซีซั่นถัดไปใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไคลวอลเกอร์คือถ้าซื้อได้อยากดึงมาเลยอ่ะแต่ดูเหมือนว่าตัวเกมเนี่ยเขาบังคับว่าเฮ้ยเราต้องเซ็นนะครับแล้วก็ ตกลงค่าเหนื่อยปุ๊บเนี่ยก็ต้องรอปีหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเสียดายนะถ้าเราได้ไคลวอลเกอร์มาเติมในตำแหน่งแบบ CB ครับหรืออาจจะเป็นแบ็คขวาก็ได้เนี่ยผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะ และก็อย่างที่บอกครับเนี่ยคือแบ็คเบิร์นโรเวอร์ได้เก่งที่บ้านจริงครับแต่ว่าพอไปอยู่นอกบ้านทุกคนมันคนละ mood เลยนะ <laughs> คือเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านยังไม่แข็งนะเนี่ยคือจุดที่โค้ชพันต้องแก้ทุกคนคือในบ้านกับนอกบ้านนี่คือฟ้ากับเหวเลยนะเนี่ยแล้วก็แพ้ฟูแลมเฉยเลย 4-2 ครับเละเทะ เละเทะตุ้มเป๊ะเลย ในรายของแบ็คขวาครับถ้าเอามาเป็นตัวสำรองเนี่ยผมมองว่าอเล็กซานดูแพนเทียค่อนข้างโอเคนะ คือถามว่าทำไมถึงมาเป็นไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้เพราะว่าผมลองหาแบ็คขวาหลายๆคนแล้วทุกคนท้ายที่มันเป็นตัวสำรองเนี่ยมันหายากนะ ด้วยทีมเราเนี่ยขนาดมันเล็กใช่ไหมทุกคนถึงแม้จะเป็นหัวตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ว่าทีมเราเพิ่งเลื่อนชั้นน่ะ นักเตะที่ย้ายเข้ามาก็ต้องการเป็นตัวจริงนะตัวหลักกันหมดครับ คือถ้าเกิดเป็นตัวจริงตัวหลักกันหมดทุกคนเนี่ย squad พังทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอาจจะต้องหานักเตะเกรดที่ต่ำหน่อยอเล็กซานดูแพนเทียผมว่าน่าสนใจราคาไม่แพงผมจะได้เอาเงินอีกก้อนเนี่ยไปเสริมผู้รักษาประตูด้วยนะครับ เอาละครับผมก็อย่างที่บอกครับเราเสียคารัมบิเชนไปแล้วเนี่ยต้องหาแบ็คขวาเข้ามาเติมแหละครับเพราะว่าเดชอนโจนพี่แกนี่คือ the only one จริงๆนะตอนนี้ แน่นอนครับแพนเทียครับราคาอยู่ที่ 1.9 ครับเราจะยื่นไปก่อนที่ 2M ถ้วนๆเลยครับบวกกับ sell on clause ที่ 10% ครับ ดูซิว่าฝั่งของซันดาดจะว่าอย่างไรฮะ โอ้โหซันดาดต้องการแลกซอเรนเซนนะแต่ว่า <laughs> ซอเรนเซนก็ยังเป็นตัว rotation สำหรับเซนเตอร์ของเราได้อยู่นะครับและเราเพิ่งเสียคาร์เตอร์ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการแลกตัวคงจะไม่ดีสำหรับเรา งั้นเราจะเพิ่มให้เป็น 2,250,000 ปอนด์แล้วกันดูซิว่าซันดาดจะโอเคกับราคาไหนครับทุกคนไม่แลกตัวนะ เรียบร้อยเอาอยู่ดีๆก็ตกลงชิวๆครับเพิ่มอีก 200,000 เท่านั้นจากราคาแรกที่ยื่นให้2 ล้าน ก็ปิดดีลครับเราคาดหวังให้แพนเทียเนี่ยเข้ามาเป็น rotation ของทีมนะ เรียบร้อยครับโอเคนะถือว่านักเตะยอมเป็น rotation อันนี้ก็น่าจะคุยง่ายคนไม่มีอะไรมีปัญหาแล้วฮะ และ squad role ในตำแหน่งแบ็คขวาน่าจะลงตัวมากขึ้นเพราะว่ามีตัวจริงและตัวสำรองแบบชัดเจนนะเพราะตอนแรกกับบิเชนกับเดชอนโจนคือมันขี่กันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วครับสุดท้ายเนี่ยซีซั่นนี้ดูเหมือนบิเชนจะไม่ยอมเลยครับ เขาก็ต้องโบกมือลาทีมไปแล้วเราก็ต้องหาตัวใหม่เข้ามาเติมราคา 2M ผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับไม่แพงเลยฮะถูกจัด เราจะพาไปดู status คร่าวๆของแพนเทียทุกคนอย่าไปคาดหวังกับ นักเตะคนนี้มากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือ rotation ของทีมสิ่งที่เราได้จากแพนเทียก็คืออ่ะ physical ดีครับ stamina โอเคนะครับ ในเรื่องของการ tackle อะไรเงี้ยการแย่งบอลผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ rotation ควรจะมีนะครับเรื่องเกมรุกเนี่ยก็เลี้ยงบอลได้นะ cross บอลโอเคนะเป็นค่า status สีเขียวผมว่าเท่านี้สำหรับนักเตะ2ล้านผมว่าก็ค่อนข้างโอเคละเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยเนี่ยถือว่าชอบมากครับ ผู้รักษาประตู3คนตอนนี้มาที่เรียบร้อยครับคนแรกคือกาวินบาซูนูนะครับ 8.5 ล้านปอนด์ครับจากซอลแธมป์ตันครับคนที่2ครับเบรสริเย่ 12.5 ล้านปอนด์จากรีด สุดท้ายครับ15 ล้านปอนด์ดีเดนสันถ้าดู3คนนี้นะครับผมเรียงตามอายุและก็เรียงตามราคาค่าตัวด้วยนะบาซูนูครับ76เรตติ้งครับเมสซิเย่78แล้วก็ดีเดซัน80โอ้โหแล้วก็เรียงตาม status ด้วยนะฮะคือ3คนนี้ทุกคนผมว่าเขามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคนแรกเนี่ยบาซูนู เก่งระดับหนึ่งนะทุกคนแต่พัฒนาได้เพราะ 22 ปี ส่วนไม่ได้เย่เนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการออกบอลแต่ว่า reflex ค่อนข้างจัดจ้านอยู่นะครับ แล้วก็ราคากลางๆ ส่วนดีเดซันเนี่ยจะแพงที่สุดนะครับ เอามาแล้วใช้ได้เลยครับเป็นตัวจริงแต่ว่าอายุ 27 ปีแล้ว คือถ้าเราดูแคทเปอร์ชไมเคิลตอนนี้ใน อายุ 38 76 เรตติ้งครับทุกคนลงทุกเกมผมว่าไม่ไหวนะ ถึงแม้จะช่วยเราไว้เยอะครับ เอเลียดเนี่ยผมพูดเลยว่าไม่ถึงอะเท่าที่ลองดูแล้วนะ จังหวะควรเซฟได้มันเซฟไม่ได้หลายครั้งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ดื้อดึงแล้วกัน ผมว่าเราต้องการนักเตะที่มาลงตัวจริงแทนชไมเคิลในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเลยนะ เพราะว่าชไมเคิลเนี่ยนอกจากเซฟจุดโทษเก่งแล้วเนี่ยในเกม 90 นาทีเนี่ยพี่แกก็มีหลุดเหมือนกัน ถ้าเกิดพูด 3GK ที่เราเข้า shortlist มานะบาซูนู เมสริเย่ และก็เฮนเดอร์สันเนี่ย ผมว่าเฮนเดอร์สันนะครับดูน่าจะมีภาษีดีที่สุดครับ แล้วเราน่าจะปิดได้ด้วยราคาไม่แพงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดสินใจเลยครับว่าเราจะดึงเดนเดอร์สันเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่อะไรครับผมด้วย budget มันจำกัดด้วยนะทุกคน ประตูที่อยู่ในลีกนะครับผมไม่ต้องปรับตัวมาก มี play style ที่เหมาะกับฟุตบอลอังกฤษผมว่า ดีเดซันก็ดูไม่ได้แย่นะทุกคนดีเดซันครับราคา 15 ล้านปอนด์ครับเราจะยื่นไปก่อนที่ 15.5 เลยครับ ผมเชื่อว่าดีเดซันน่าจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเพราะเล่นในอังกฤษเหมือนเดิมนะครับคริสตัลพาเลซบอกว่าราคาของดีเดซันเนี่ยเขาตั้งไว้ที่ 18.3 ล้านนะ เราขอต่อรองเป็น 16.5 ครับทุกคน ดีเดซันครับจากคริสตัลพาเลซฮะคริสตัลพาเลซครับบอกว่าขอ 16.9 แล้วกันถือว่าเป็นราคาที่น่าจะ คนละครึ่งทางครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่า 16.9 ล้านปอนด์สำหรับดีเดซันผมว่าโอเคฮะ เรียบร้อย ก็ปิดดีลว่าสำหรับดีเดซันครับจากคริสตัลพาเลซนะครับสำหรับในรายของดีเดซันเนี่ยก็เป็นประตูดาวรุ่งจากแมนยูที่ก็แจ้งเกิดไม่ได้นะ มาในยุค DKR นะครับก็ลำบากนิดนึงแน่นอนว่าเข้ามาเป็น crucial อยู่แล้วครับ เราดึงเข้ามาเพื่อเป็นตัวจริงของทีมนะครับในช่วงฤดูกาลหลังครับค่าเหนื่อยครับโอ้โหถือว่าก็เป็นการลองใจนะครับว่าดีเดซันครับให้เราเสนอก่อนครับ อย่างที่บอกถ้าเป็น crucial ของทีมผมให้สัก 35,000 ได้นะแล้วก็รวมๆแล้วโบนัส 1M นะ ค่าเหนื่อยครับ 37,500 ปอนด์ครับ ดูซิว่ายื่นครั้งแรกไปเขาจะขอต่อรองหรือเปล่า เรียบร้อยครับโอ้โหถือว่าเรายื่นไปตรงใจเขาเลยครับ 37,000 ปอนด์ครับสำหรับดีนเฮนเดอร์สันครับผู้รักษาประตูคนใหม่ของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับเอาละครับผมก็ เดินหน้าเข้าสู่ทีมเรียบร้อยครับสำหรับผู้รักษาประตูรายใหม่ของเราครับ ในวัย 27 ปีของผู้รักษาประตูเนี่ยยังอยู่ได้อีกยาวครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแคทเปอร์ชไมเคิลเนี่ยตอนนี้ 38 โอ้โห นี่อยู่ได้เป็น 10 ปีนะ ถ้าพูดถึงแบบ แหล่งอ้างอิงที่เรามีในทีมครับ ทีนี้เนี่ยดีนเฮนเดอร์สันก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มี reflex ที่ดีทุกคน แล้วก็ลูกเท้าผมว่าก็พอได้นะครับกลางๆไปค่อนข้างดีแต่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเหมือนพวกเอเดซอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าพี่แกก็ออกบอลได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน แล้วก็ปิดดีลครับดีเนสันจากคริสตัลพาเลซ 16.9 ล้านปอนด์ครับเอาละครับผมแน่นอนครับ part นี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับกับดีล2ดีลสุดท้ายที่เราเพิ่งเซ็นเข้ามา ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าใน part ต่อไปครับกับการแข่งขันในศึกคาราบาวครับที่เราก็เข้าสู่รอบรองแล้วนะ เจอกับอาร์เซนอลนะครับโหแล้วเป็นทีมที่เราเพิ่งพลาดท่าแพ้เข้ามาใน part ที่แล้วด้วยครับหนักแน่นอนครับส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเราอยู่อันดับที่2ตารางนี่คือมาเกินคาดเหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังเหลืออีกครึ่งทางทุกคนไม่รู้ว่าจะเกาะได้นานแค่ไหนสำหรับอันดับที่2นะครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปสำหรับโค้ชพันธ์วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในโค้งสุดท้ายใน part ต่อไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอคนละ1กดติดตามนะแล้วมาเจอกันใน part ต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายจ้า